เฮ้ย เฮ้ย ผมบนเขาโอ้โห มีเสียงนะแวบๆว่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนพี่
ใช่ใช่ใช่เสียงมันแวบๆนี่ครับ
ชั้นสอง
แปดปุ๊บลุย ไม่เอาหมอบเลย แล้วก็ศพปะโท
เหรอ
ไม่ขอโทษครับ
หลังรถแถวๆนี้
ทิ้ง ไปเลย นี่ตาหน้า น็อก
นิ้วไอ้เหี้ยตรงกลาง
เดี๋ยวน้ำเด็กนะ
เล่นเลยขวา
ได้น็อกละน็อกละ
สวย
ตัวยิงเองอะน็อกละ
โอเคกำลังวิ่งไปชาร์จอีกตัวหนึ่งตัวอยู่ตรงกลางเหมือนกันตรงโอ่ง
เห็นแล้ว
ตรงนี้พี่ได้นัดหนึ่ง
ชุดดำตรงม้าผมอะ
เสื้อม่วงตรงนี้งั้นเหลือสอง
น่าจะชุบปะวะ มีระเบิดปะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
เนี่ยตรงโอ่งเนี่ยตรงโอ่ง โก้ฉีกขวาได้นะเห็นเลยนะพี่โก้
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยพี่เฮ้ย
สองตัวพี่ยัง เหลือตัวท้าย
ตรงม้าผมเป๊ะๆตรงโอ่ง
พี่หลังยิงเข้ามาลอง
หนีกูเหรอไอ้สัตว์
บ้านซ้ายมีพี่ระวัง
ตายหมดที่เดียวกัน
สวย อยู่โก้ กำของกูแล้วล่ะ ในบ้านทุบอยู่เนาะ ระวังหน้าต่าง
ซ้ำพี่ ในบ้านเห็นละ อ๋อมันไปชุบตัวหน้าบ้านผมลืมไปผมยังไม่ได้ซ้ำไอ้สัตว์ มันมีลูกซองมันมีลูกซอง
ได้แล้ว
ซ้ายมาซ้ายมา ขึ้นหลังคามันก็ตายแล้วเนี่ยมันมาใกล้หมดเลย เดี๋ยวเลยฮะ สอง อยู่ ตาย 24
ฮิว
ครับ สอง ปั่นเอ้ย
ขวามาพี่นิว
บ้านพี่ โดนไปนัดหนึ่ง
ทำ
อุ้ยสองตัวออกขวาตัวหนึ่ง
โอเคดูให้อยู่
ในบ้านตัวหนึ่ง ออกขวาไปบ้านโน้นออกขวาไปบ้านโน้นระวัง
ผมดูได้อยู่ โคตรเจ็บโคตรเจ็บ เดี๋ยวคิวตรงนี้
เหลือบ้านโน้น
แรง
ไม่เห็นไม่ครบนะเห็นสามอยู่นี่
วิว
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
สามน็อกตรงนี้ต้นนี้ ตัวนี้ตรงนี้ สามโทษหนึ่งว่างู
อยู่หน้าเห็นไหมตรงหน้า
อยู่ รถอยู่นี่อยู่ข้างบนนี่ข้างหลังที่คอพี่เนี่ยตัวมัน โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
เฮ้ยคน
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าใครยิงโอ้โห
เจ็บสัตว์
ขอแตกขอแตก ตายหมด
หมด
อยู่นะ สองสามตัวเลย ขวามาพี่ตัวหนึ่งน่าจะสี่ มาแช่
ผมถอยลงมานะ
มันอยู่ประมาณขวาผมนะไม่ไกลมากเสียงชัด ตรงนี้
พี่ระวังซ้ายนะผมมองไม่เห็นนอกวงว่ะ
ผมแฟดไปตรงหินส้มตัว เดี๋ยวตัวไกล
สี่สี่งั้นเต็มสี่
ตัวหนึ่งโดนสามตรงนี้ต้นหินนี้แล้วก็ตรง น็อกหนึ่งแล้วก็ตรงส้ม
มองไม่เห็นน่ะ
หินต้นนี้พี่ต้นนี้